นี่ พ่อกำลังขุด อุ้ยบ่ได้มาดนเลย มึงแม่มีแต่หญ้าเต็มหมดเลยเนาะไอรินเนาะ
ดูดอก
<laughs> สบายดีจ้า
มันมืดเนอะ
<laughs> มันมืด สบายดีนี่มาที่ดินนะคะมื้อนี้ โอ้ ไออุ่น <laughs> มาแบบในรอบรายเดือน <laughs> บ่ได้มาหลายเดือนเลย
หนูก็อยากมา
หญ้าเต็มเลยเนาะไอรินเนาะ
หนูก็อยากมา
อ๋อหนูก็อยากมา เพราะว่าช่วงหน้าฝนบ่ได้มาเพราะมันเปียกน้ำท่วมหม้องนั้น เออ ก็เลยบ่ได้มา
หนูก็อยากมา
เออไอรินก็อยากมา เออ
แต่ว่ามาไม่ได้
มาไม่ได้ อันนั้นน้องไอรินเป็นไข้เนาะมื้อนี้ ไข้ เมื่อคืนก็เช็ดตัวทั้งคืน ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแบบอุ่นๆน่ะ นี่ก็เลยพาน้องลินออกจากห้อง <laughs> มาเล่นดินจะได้หายไข้ หายหรือเปล่า <laughs> เออ
อยากไหม
เออ นี่ พ่อกำลังขุด อุ้ยบ่ได้มาดนเลย มึงแม่มีแต่หญ้าเต็มหมดเลยเนาะไอรินเนาะ
ดูดอกนี้สีนุ่มมาก
<laughs> เออ ดูไออุ่น เอาเสื่อมาปู ตอนที่แล้วน่ะ ที่เคยมาตอนหน้าฝนน่ะ ม่องเนี้ยน้ำท่วม <laughs> ตรงเนี้ยท่วมเลย ก็เลยบ่ได้เข้ามา แล้วก็แต่แต่พูดแหละเพิ่งจะมาเลยนี่อ่ะพ่อ กวาดใบตองออก ใบตองใบไม้ นี่อู้บรรยากาศดีมาก นู่น ตรงนู้นก็จะกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ นี่จ้า อู้ไออุ่นน่ะ
โยกเย็นนะ
สนุกเลย อ่ะนั่งเล่นนะลูกนั่งเล่นนะ
แม่ดูดอกสีสี
เออ
มากเลยลองจับสิ
นุ่ม จับแล้วแม่จับแล้วนู่นน่ะ
รู้ไหม
นุ่ม ไออุ่นอย่าทอดลูกเจ้าหน่อยอีละออกไปนอกก็มันเหยียบหนามได้ คุณน่ะหกขนาดเลย สงสัยต้องได้ซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วล่ะ มารอบที่แล้วยังบ่หกปานนี้ รอบนี้หกกว่าอีก <laughs>
ไปบ้านแม่อูอยากพกเค้กแม่เลย
เออไปบ้านแม่อุ้ยแฮงเต็กกว่านี้บ่
ใช่พกเค้กเลย
หกหกเต็กกว่านี้บ่ลูก
ใช่
โอ้ไออุ่นทำอะไรอุ่นโอ้เย็นเลยเนาะ
แม่หนูอยากเล่นทรายอ่ะ
เล่นแล้วไหมนี่ดิ นี่นี่เล่นมองนี่นี่นี่ไออุ่นอย่าเข้าบ้านลูกมันหนามลูกนี่นี่เล่นมองนี่
เอ้ย
อุ้ยแมงมุมแมงมุม อืม ต้องหาอะไรมาถางก่อน เนาะนี่อะเล่นมองนี่นี่ลูก อืม ชอบเล่นดินเหรอ
เดี๋ยวหนูจะทำตัวเกียว
อืม ทำโตเกียวอืม
ขอหน่อย
นั่นน่ะโอ้ยมองนี้อะมันต่ำ โอ้ยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เอาอีกแล้วสองคนนี้ ไอรินไอรินละมาลิ้นมองนี่นี่นี่ละจับมองนี่เด้อ ไปจับใกล้กันมันบ่ถือกัน อืม
แม่หนูจะทำโตเกียว
อ่ะไอไออุ่นเฮ็ดมองนี้อ่ะ
แม่หนูจะทำโตเกียวไส้หวาน
เออเอาไส้หวานแม่ก็อยากกินอยู่นี่ แม่เอาไส้เค็มนำเด้อ
โอเค
ของแม่ใส่ไข่พร้อม เออ โอ้พุ่นนะ พ่อขุดแล้ว <laughs> จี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 มื้อนี้พ่อบ่เจ็บมือแน่พ่อใส่ถุงมือ รอบนั้นเพิ่นมาขุดมือเพิ่นแตกเลยใช่ไหมไอริน
ใช่
ไอรินบอกพ่อสู้สู้พ่อไหวไหม <laughs> เป็นอย่างไอ้อ้วน โอ้แต่ว่าลิ้นจี่มันตายแล้วนะ ต้นลิ้นจี่มันตายแล้วนะ ที่เอามาปลูกอะ
กิน
มันบ่คืนเลย
แม่เอาไส้
<laughs> เบิ่งต้นมักฮุ่งนี่นะ มันสิคืนละบ่มันสิตายแล้ว ต้นมักฮุ่ง สิตายแล้ว โอ้ หกขนาดมีแต่ ต้นหยังวะ อยู่บ้านเอิ้นอันที่มันที่มันติดติดเชื้อ เขาจะเอิ้นอัน ต้นหยังนะ มักเออมักขี้อ้น <laughs> มักขี้อ้นเวลาเราย่างไปอ่ะมันจะติดเสื้อเรา เหนียวเหนียวนี่ หนทางตรงม่องนี้น่ะ หน้าฝนนี้เข้าไม่ได้เด้นี่ มันเละ แล้วก็มองนี้ก็น้ำท่วม แต่ว่าท่วมบ่หลายดอก
แม่มีไส้โตเกียวสดๆด้วยนะ
นี่ สดๆเลยโอ้ ไอไออุ่นระวังเหยียบน้ำเด้อ เดี๋ยวออกมาไหม เหยียบน้ำได้ ไออุ่น เหยียบน้ำได้ค่ะ นั่งลงนั่งลงอย่าไปวะ หยุดหยุด เบิ้งเบิ้งไปเอามันก่อน โอ้ ขยันมากเลยเด้อเห็นว่าเป็นแบบนี้ก็ได้ เนาะโอ้ <laughs> ย้องหน่อยส้มหน่อยจะได้ขยันกว่านี้อีก เออเออ น่ะ
ไม่ขยันก็ไม่มี
<laughs> นี่ โว้ โล่งเลยอ่ะพ่อขุดไปอ่ะดูสิ
พ่อสู้ๆนะ
น่ะ
อืม
ลูกบอกพ่อสู้ๆนะ
อืม
<laughs> พ่อสู้ๆเลยนะ ให้ขุดช่วยไหมเนี่ย
หนูทำให้กิน
โอ้ เก่งนี่นา ทำเป็นด้วย โอ้ย เบิ่งอันต้นกล้วยยายลาวแล้วงามงาม
งามแล้วก็มีน้ำลาย
อืม แต่ว่าต้นกล้วยของเรามันตาย บ่ได้ตาย แต่มันแบบเหลือแบบเตี้ยๆเองอะ
กิน
อืม โอ้ ปีก่อนเนาะบรรยากาศแบบนี้ก็จะเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่ อยู่ลาว <laughs> แต่ปีนี้บ่ได้เมื่อเลย เบิ่งไออุ่น เหยียบหนามแล้วลูกหนามปักแล้ว
เอี่ยม
เออ มันหนาม หนามหญ้ายุบเด้หั่น
ลูกจริงเลยวะจริงเลยอะไรเนี่ย
นะ
หนูแค่เอาดอกเดียวเอง
อ้าแย่งกันเล่นเหรอ
เอ๊ะ
น้องส่องดูว่าลินเล่นอะไร
ทำกับข้าวให้แม่
อ๋อ ลินทำกับข้าวให้แม่เหรอ
ให้ของเล่นเจ้าเลย
โอ้ ถ้วยอะไรนี่
ถ้วยของหนู
อืม ตั้งแต่โดดแล้วเนาะ โอ้ยไอรินอยากกลับบ้านแล้วป่ะเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับ ไม่ต้อง
อยากกลับบ้าน
เออป่ะ เดี๋ยวกลับแล้ว อู
แต่ว่าหนูก็อยากกินไอติมด้วย
้ อ๋อ อยากกลับบ้านเพราะว่าอยากกินไอติมเนี่ย ได้ได้เดี๋ยวพาไปกิน เนี่ยพ่อปลูกต้นยอเนี่ย เห็นไหมมันมีหมากเต็มเลย
แม่ทำไมลูกนั้นเล็กจังเลย
มันยังไม่โต เดี๋ยวมันก็โต <laughs> พ่อปลูกไว้อะไร นี่ต้นกล้วยไอรินกับไออุ่น เหลือแค่นี้เลย หนูต้นนู้นเล็กๆ <laughs> เห็นไหม
แล้วของหนูล่ะ
โอ้ ดูไออุ่นเก็บอะไรนะ เก็บอะไรอุ่นเอ้ย
ไอลินไออุ่น
เออ ไอรินไออุ่น อุ้ย อุ้ย เบิ่งดอกอันนี้งามขนาด ดอกมันหลายแล้วมันเลยคืองามเนาะ หนามหญ้ายุบ <laughs> เต็มเลย แต่ว่าดอกมันคืองามอยู่ได้เย่ <laughs> มารอพ่อที่รถแล้วนะพ่อยังขุดอยู่เลย ว่ามันหกพ่อก็เลยแบบอยากขุดน่ะ สงสัยต้องได้ถอยเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้ว อ้าว เป็นยังวะนี่ จ้าเอนี่ ก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะทุกคนยังไม่ได้สร้างบ้านอยู่นะ <laughs> รอก่อนเนาะทุกคนเพราะว่ายังขาดอีกหลายๆอย่างเลยเนาะไอรินเนาะ
ใช
อ่า
่ หนูก็อยากได้บ้าน
อ๋อไอรินก็อยากได้บ้านอยู่ แต่ต้องรอก่อนเนาะ เพราะว่าเราตังยังไม่เยอะใช่ไหมลูก
ใช่
อ่า
แล้วก็อยากได้บ้านคุรุมิ
อ๋อ อยากได้บ้านคุรุมิ เดี๋ยวเก็บตังก่อน
แล้วก็ซื้อสติกเกอร์มาติดบ้านคุรุมิด้วยนะ
อ่า โอเค
แม่หนูกำลังเย็บผ้า
เอฟค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมที่ดินของเราใช่ไหมไอริน <laughs> ไม่ได้โอ้
ใช่
ไม่ได้อวดอะไรนะ เพียงแต่ว่าแบบมันเป็นแบบธรรมชาติดีอะทุกคนก็เลยแบบถ่ายสู่ทุกคนดูเนาะ เผื่อมีแบบทุกคนชอบ อ่ะอ่ะอ่ะอะไร อ่า คนนี้ง่วงนอนแล้วไออุ่นง่วงนอนแล้ว
ตัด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 
เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี สวัสดีค่ะ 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 จ้า พี่ลินอยู่ไหน พี่ลินอยู่น่า
กำลังเย็บผ้า
กำลังเย็บผ้า <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครอบครัวของเรานะคะ ใช่ไหมไอริน
สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
<laughs> อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามช่องไอรินกับไออุ่นด้วยนะ
<laughs> อย่าลืมกดติดตามช่องไอรินกับไออุ่นด้วยนะ